ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นผู้แทนเชิญและมอบสิ่งของพระราชทานของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์แก่ประชาชนผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่อำเภอเมืองกาญจนบุรี วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่ นาฬิกา ณ บ้านผู้ประสบภัย บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด หมู่ที่ สี่ ตำบลแก่งเซียน อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี นายอธิสรรค์ อินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานพิธีเชิญและมอบสิ่งของพระราชทานของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์แก่ประชาชนผู้ประสบอัคคีภัย โดยมีนายเอกศักดิ์ เศรษฐพิสาร ปลัดอำเภอ หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง ที่ทำการปกครองอำเภอเมืองกาญจนบุรีกล่าวรายงานสถานการณ์ และการช่วยเหลือในเบื้องต้นแก่ผู้ประสบอัคคีภัย พร้อมด้วยนางสาวกิติยาจึงรุ่งเจริญกิจ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี นายชำนาญแตงจุด หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดกาญจนบุรี นางจันจิราพัฒนสิริ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน เจ้าหน้าที่และประชาชนเข้าร่วมพิธี วันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด หมู่ที่ สี่ ตำบลแก่งเซียน อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ได้เกิดเหตุอัคคีภัยขึ้น ส่งผลให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายหนึ่งหลังคาเรือน ประชาชนได้รับความเดือดร้อนหนึ่งราย ไม่มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต บ้านเรือนได้รับความเสียหาย รวมถึงสิ่งของจำเป็นในการดำรงชีวิตประจำวัน ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันมอบสิ่งของพระราชทานประกอบด้วย เครื่องอุปโภคบริโภค เครื่องครัว เครื่องนอน แก่ผู้ประสบภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ราษฎร ด้วยพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงห่วงใยประชาชนที่ประสบเหตุอัคคีภัย จึงได้มอบหมายให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดกาญจนบุรี เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ราษฎรที่ประสบอัคคีภัย ในพื้นที่ตำบลท่าล้อ เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น และเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัย